มาพูดถึงเจลีกกันหน่อยนะครับนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งอยู่ต้องบอกว่าธีรศิลป์แดงดานั้นมีบิ๊กแมตช์รออยู่สุดสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ใช่ครับก็จะพวกเขานะครับจะบุกไปเยือนทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเร่จ่าฝูงเจลีกในขณะนี้นะครับโดยด้านของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ยตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงอยู่
ครับ ผมต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าสนุก
ใช่ครับ
เพราะว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับขณะที่ทีมของมุ้ยเองฟอร์มดีมากๆนะครับแต่ปัญหาก็คือตอนนี้เหมือนมีผู้สื่อข่าวรายงานจากญี่ปุ่น
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เรื่องของสภาพร่างกายใช่ไหม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายของธีรศิลป์แดงดาดูฟิตเต็มร้อยมากขึ้นกว่าเมื่อ
ครับ
สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านของโค้ชใหญ่อย่างฮิโรชิโจฟุกุนะครับกุนซือใหญ่ของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้การันตีว่าเกมนี้เนี่ย
ครับ อ่า
ธีรศิลป์จะได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงหรือไม่นะครับเขาพยายามที่จะ
ครับ
รุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายเลยเพื่อไม่ให้แท็กติกต่างๆเนี่ย
อ่า
รั่วไหลถึงคู่แข่งได้ก็ต้องรอลุ้นกันว่า
ครับ
ธีรศิลป์จะได้ออกสตาร์ทตัวจริงต่อเนื่องหรือไม่นะครับ
นะครับติดตามกันนะครับสุดสัปดาห์นี้บิ๊กแมตช์เจลีกครับ